ธัญญ่าพยากรณ์รู้ก่อนรวยก่อนดวงคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ประจำวันที่ 1-15 กันยายน 2566 ในเรื่องเงินค่ะ ช่วงนี้ได้ไพ่3ใบนี้นะคะ แนะนำว่าให้ดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ เพราะว่าท้ายคลิปจะมีการวางแผนเพื่อเตรียมพร้อมและรับมือหากมีปัญหาเกิดขึ้นด้วยนะคะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ คุณอาจนำเงินไปจ่ายในทางที่ผิด หรือใช้ในการเล่นพนัน หรืออาจจะไปใช้จ่ายในสิ่งที่คุณชอบ คุณลุ่มหลงเป็นอย่างมาก จนอาจลืมคิดว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินตามมานะคะ ต้องใช้จ่ายอย่างมีสตินะคะ ในช่วงนี้นะคะ ถ้ามีปัญหาเรื่องการเงิน ก็สามารถแก้ปัญหาได้ แต่แค่เฉพาะหน้านะคะ คุณมีความหวังว่าเรื่องการเงินของคุณจะดีขึ้นนะคะ ถ้ากู้เงินในช่วงนี้จะได้นะคะ แต่ว่าช้าเพราะว่าต้องรอตรวจสอบค่ะ ตอนนี้แนะนำว่าให้ทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะ ใช้จ่ายเงินไปในทางที่ถูกและจำเป็นนะคะ แนะนำว่าช่วงนี้นะคะ ให้ไปทำบุญกับโรงพยาบาลแม่และเด็กนะคะ ถวายเทียนนะคะ เติมน้ำมันตะเกียงให้วัดนะคะ เพื่อเสริมดวงในเรื่องการเงินค่ะ ขอให้โชคดีค่ะ